สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามนะคะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรตอบคำถามแบบ random แล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละรูปหรือว่าวิดีโอ how to หรือต่างๆที่เมย์ลงไปนะคะ มักจะมีคำถามที่ เฮ้ยมัน random โผล่ขึ้นมาได้ยังไง เอาเป็นว่าเมย์ว่างๆนะคะ กับช่วงที่เมย์กำลังรอฝึกงานนะเมย์ก็เลยมาอัดวิดีโอให้ได้ดูกันนะคะ ตอนนี้เมย์เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เสียงอื้อในหูเดี๋ยวเมย์ต้องเคลียร์ก่อนอ่ะอ่ะคำถามแรกเลยนะคะคือ ใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอและถ่ายรูป ทุกคนคะเมย์ตอบแทบจะทุกรูปนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็จะมาตอบอีกนะคะ เมย์ใช้กล้องของ Sony นะคะ ซึ่งรุ่นเก่าที่เมย์ใช้นะคะเป็น Sony Nex ห้า อาร์ นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเมย์อัปเกรดนะคะทุกคนน้องเมย์เปลี่ยนกล้องแล้วนะคะน้องเมย์เปลี่ยนกล้องเป็น Sony A ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ซื้อเลนส์ใหม่ด้วยนะคะ เป็นเลนส์เสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อรูปอะไรที่มันแบบข้างหลังเบลอๆหรือแบบดูมีอะไรอ่ะ เออ นั่นคือเมย์ใช้เลนส์เสริมนะคะ ก็คือเป็นเลนส์เอ่อ หนึ่งจุดแปด กับ สามสิบห้า คือหมายถึง f หนึ่งจุดแปด ระยะ สามสิบห้า ประมาณเนี้ย ที่สำคัญเลยเนี่ยที่เมย์อยากให้เน้นเนี่ยนะคะ คือให้เน้นเรื่องแสงด้วยนะคะ เพราะว่าแสงมีผลต่อรูปค่อนข้างมากนะคะ คือถ้าเมย์ถ่ายแสงธรรมชาติหรือแบบแสงที่มันแสงไฟเพียงพอรูปจะออกมาแบบสวยใสมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องก็ต้องดีด้วยแสงก็ต้องเยอะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ Sony Nex ห้า อาร์ กับ เอ ห้าพันหนึ่งร้อย ต่างกันยังไง เอาง่ายๆเลยก็คือมันปรับปรุงพัฒนาแล้วก็มาแทนตัว ห้า อาร์ แล้ว เรื่องเทคโนโลยีอะไรเมย์ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าเมย์รู้สึกว่ามันกดชัตเตอร์ได้เร็วกว่าการประมวลผลภาพมันเร็วกว่านะคะ แล้วก็เออชัตเตอร์ไวมากโฟกัสไวมาก แล้วก็อะไรอีกอะอ๋อชัดกว่า อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ ยี่สิบสี่ ล้านอะไรคือหน่วยคืออะไรอะเออ ยี่สิบสี่ ล้านอะความคมชัดอะเออแต่อันเก่าก็คือมัน สิบหก ล้านนะคะ ต่อไปใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อวิดีโอนะคะ เมย์ใช้ Sony เอออะไรวะอุ้ย ไม่ใช่ Sony Vegas Pro สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ สิบสาม แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเมย์ใช้แอปอะไรแต่งรูปนะคะ หลักๆเนี่ยนะคะ เมย์จะใช้เป็น Photoshop อันนี้นะคะ ปรับแสงต่างๆนานานะ คือถ้าปรับความใสของภาพอะ filter spring ตรงนี้เห็นไหมรูปมันจะสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับได้อีก คือเมย์ไม่ชอบให้มันฟุ้งไป มันก็จะปรับลงมาต่ำๆอ่า แล้วก็ไปปรับแสงต่อตรงนี้นะคะอ่ะปรับแสงปรับอะไรก็ว่ากันไปอ่ะสมมติปรับเสร็จแล้วใช่ปะเมย์จะเน้นการลงที่ Instagram ก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปปรับแสงต่อใน Instagram นะคะ คือถ้าเป็นรูปที่มาจากกล้องใหญ่ๆอ่ะ คือมันจะค่อนข้างที่จะชัดเกินไปใช่ไหม ซึ่งบางทีก็ทำให้ภาพมันดูแข็งนะคะ เมย์จะปรับ contrast นะคะ ให้ต่ำลงอย่างนี้ อ่า แล้วก็สำคัญคือจะเพิ่ม shadow นะคะ คือปรับเงาให้มันให้มันไม่เข้มมากนะคะ ลดความมันของผมนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยเมย์จะปรับออกมาตรงนี้นะคะ ให้มันติดลบ ไอ้ตรงไอ้ตรงแสงอะฟิลเตอร์นะคะเมย์จะใช้ส่วนใหญ่จะใช้เน้นเป็นฟิลเตอร์แรกเห็นไหม อันนี้เป็นผีไปหน่อยนะ แต่ว่า นี่ปรับให้มันอยู่ประมาณนี้ อ่า สมมุติว่าได้แล้วก็จะได้รูปที่สีมันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าไง มันค่อนข้างจะฟุ้งๆ แล้วก็ชัด แล้วก็เป็นธรรมชาติอะมีคำถามบ่อยมากนะคะว่าอยากรู้จังเลยอะว่าใครถ่ายรูปให้น้องเมย์นะคะ นั่งอยู่แถวนี้เลยนะคะเขาโชว์ตัวไหมคะโผล่หน้ามานิดนึงได้ไหมคะ มาสิเร็วๆเร็วๆแป๊บนึง อันนี้คือช่างกล้อง แค่นี้เหรอ ก็คือพี่สาวเมย์เป็นคนถ่ายรูปให้ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนก็มีเคยให้พ่อให้แม่ถ่ายคือใครที่อยู่ใกล้เมย์เอาเป็นว่าใครอยู่รอบตัวเมย์แล้วถ้าเมย์ต้องการรูปตอนนั้นน่ะเมย์ก็จะลากมาเลยค่ะพี่คะ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยสระผมอาทิตย์ละกี่ครั้งย้ำนะเขาใช้คำว่าอาทิตย์ละกี่ครั้งในเรื่องจริงคือเมย์จะสระผมอาทิตย์ละประมาณ หนึ่งครั้งนะคะ คือถ้ามันมันมากๆเมย์ถึงจะสระนะเพราะว่าเพราะว่าเมย์อาบน้ำดึกแล้วมันไม่มีเวลาสระผมอ่ะเออเป็นเหตุผลที่ดูดีไหมอาบน้ำดึกแล้วถ้าสระผมมันก็กว่าจะแห้งก็ไม่ต้องนอนกันพอดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยยกยอดเป็นอ่ะสระพรุ่งนี้เช้าแล้วกันพอถึงพรุ่งนี้เช้าปุ๊บก็รีบไปเรียนไงคะรีบไปเรียนจะมารอผมแห้งทันไหมคะไม่ทันค่ะก็เลยยกยอดไปเป็นตอนเย็นแล้วก็วนอยู่อย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะจนผมมันได้ที่ก็ค่อยสระแล้วกันมัดคนก็ไม่รู้ป่ะว่ามันผมมันแล้วก็ไม่ได้สระกินเก่งทำไมไม่อ้วนนะคะคือจะเห็นว่าเมย์กินตลอดเวลาเลยใช่ไหมคือจริงๆเนี่ยเมย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชอบคิดว่าเมย์ไม่อ้วนเอาอย่างนี้ดีกว่าเมย์จะบอกว่าโอเคเมย์ไม่ได้อ้วนแต่เมย์ก็ไม่ได้หุ่นดีนะคะเพราะว่า มันซ่อนรูปอยู่ข้างในนะคะคือเมย์ก็ กินเยอะมันจะไม่อ้วนได้ยังไงมันก็อ้วนดิมันก็แบบมันก็ออกอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่าเมย์เป็นคนข้างบนหน้าเล็กไงแล้วก็ช่วงตัวอาจจะดูเหมือนเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนนี้เขาไม่ธรรมดานะคะเออนั่นแหละก็ออกกำลังกายเอามั้งหรือยังไงดีถ้าไม่ขี้เกียจก็ออกกำลังกายแล้วก็หยุดกินอ่ะหยุดกินง่ายสุดก็จะไม่ค่อยอ้วนนะคะเลือกกินที่มีประโยชน์ออกกำลังกายทานอาหารออกผักผลไม้แล้วก็นอนหน่อยเพียงพอนะคะก็จะไม่อ้วนนะคะ ซึ่งถามว่าทำไหมไม่ได้ทำนะคะกินของหวานทุกวันนะคะเรียนอะไรเรียนที่ไหนเป็นคนที่ไหนเรียนคณะอะไรเยอะมากเกี่ยวกับการเรียนของเมย์นะคะเมย์เรียนคณะศึกษาศาสตร์สาขาจิตวิทยานะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะแล้วก็บ้านอยู่ขอนแก่นนะคะเป็นคนขอนแก่นแต่ว่าไปเรียนที่สารคามนะคะไปเรียนตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะก็เลยอยู่ต่อที่นั่นนะคะอยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะอย่าปล่อยให้ฉันไปผิดนะคะเนื้อเพลงก็ผิดแล้วนะคะเอออาจจะเห็นเมย์ใส่เสื้อกาวของสาขาบ่อยๆมันเป็นเสื้อกาวของสาขาที่อาจจะดูเหมือนเป็นเรียนเภสัชหรือเรียนแพทย์ซึ่งดูดีๆมันก็ไม่ได้เหมือนนะแต่มันแค่คล้ายๆซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าเมย์กลัวเลือดมากนะคะเป็นไปไม่ได้ที่เมย์จะเรียนหมอหรือเรียนแพทย์นะคะทุกวันนี้เห็นเลือดนิดนึงก็จะเป็นลมแล้วนะคะแล้วก็ปึกวิทย์คณิตเคมีชีวะปึกวิทยาศาสตร์นะคะคือเมย์ปึกมากจริงเมย์ไม่สามารถเรียนสายวิทย์ได้เลยนะคะก็เลยมุ่งตรงไปสายจิตวิทยาซึ่งถามว่ารอดไหมคะไม่รอดค่ะอันนั้นก็หนักเหมือนกันนะคะคิดว่าเรียนง่ายแต่สุดท้ายก็ ไม่อยากจะพูดถึงนะคะต่อไปนะคะอ้อ มีคนบอกว่าอยากได้ยินเมย์พูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อยนะคะ สำหรับภาษาอีสานนะคะเอ่อคันแทงน้องเมย์เว้าเนี่ยก็น้องเมย์ก็เว้าบ่ท่องบันไดนะคะเพราะว่า อยู่เฮือนนี่ก็บ่ค่อยเว้าภาษาอีสานกันเนาะอยู่เฮือนอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็สิพาเว้าเอ่อภาษากลางจังซี่เมย์ก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะ ก็คือ อ่าเดี๋ยวจะกลับสู่ภาษาอีสานก่อนนะคันเว้าไปแล้วเพี้ยนเฮาก็สิอยากอายเขาแม่นบ่ล่ะก็พ่อเว้าได้อยู่จักหน่อยคันให้เว้าเด้ก็ก็เว้าอยู่นี่เด้แต่ว่าคันมันก็ต้องคิดนะมันต้องคิดแบบว่าสำเนียงในหัวนะว่ามันสิเป็นออกมาจังได๋เฮาต้องประมวลผลก่อนจังซี้มันบ่แม่นว่าภาษาเฮาแบบว่าเว้าออกมาแล้วมันเป็นเรื่องท่องเลยจังซี้มันบ่แม่นจังซี้ก็เลยบ่มั่นใจก็เลยบ่เว้าดีกว่านั่นแหละ เป็นต้นนะคะกับเว้าได้ a little bit นะคะได้นิดหน่อยนะคะ ก็เออนั่นแหละก็ชีวิตประจำวันใช้ภาษากลางไงก็เลยแบบว่าให้พูดอีสานเลยมันก็ไม่ค่อยถ่องนะคะถ่องก็คือถ่องแปลว่าอะไรอะ ชัดเจนนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะอ๋อลืมบอกว่าเดี๋ยวเมย์เรียนจบต้นปีหน้านะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาจัดเต็มกับวิดีโอทั้งหลายทั้งแหล่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าขอตอนนี้ให้ไปตั้งใจฝึกซ้อมก่อนนะ เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศชาตินะคะนักเรียนทุกคนน้องเมย์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย